เสียงรถแรงครับลั่นๆมาครับ โอ้ S700 ครับ ออกซ้ายครับพี่น้อง กลัวหมดเสียงเนาะ โอ้วัยรุ่นผลไม้ซิ่งหรือเปล่า S700 ครับ12 ล้อครับ เจ้าเจ้าเจ้า ว้า รถด่วนครับรถด่วน ดูรถด่วนครับ โอ้วิกเตอร์ครับโอ้สุดหล่อครับตีเปล่าครับ แม่น่าจะขึ้นเส้นตรงครับ กับออกซ้ายมาครับ โอ้รถหล่อครับ สุดจัดครับ รถด่วนครับผลไม้ครับ โอ้ มีแต่รถแรงๆครับพี่น้อง <laughs> ห่วงครับ เอาซีรีส์เอา36ไล่กันไปแล้วครับ เอา มีแต่รถด่วนครับ โค้งร้อยศพครับ เอาเสียบแล้วครับ โอ้มาก็มาพร้อมกันพี่น้อง
โอ้ยมาจะไปถ่ายบนมันจะสวยเลย
<laughs> โอ้รถหล่อครับรถหล่อ ไปด้วยกันใช่ไหมลูกพี่ โอ้ ไปไหนนะ
ไป อุตรดิตถ์นานกบกครับ
อุตรดิตถ์ครับ ผลไม้ซิ่งครับ
ลงนี่นะครับ
ขาลงก็ลงนี่ น่าจะพรุ่งนี้ใช่ไหม